คาสิโนครบวงจร บาคาร่า สล็อต เสือมังกร และเกมยิงปลา มีครบในที่เดียว ทีเด็ดกับทรรศนะ จ๊ะวันนี้ขอเสนอ วิเคราะห์คู่เด็ดในศึกกัลโช่ serie a อิตาลี ระหว่างลาซิโอเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของกายารี่ เวลาตีสองสี่สิบห้านาทีตามเวลาประเทศไทยนะจ๊ะ ลาซิโอเจ้าบ้านช่วงหลังเหมือนมาจากคนละทีมเลยนะครับ หลังจากที่เปิดฤดูกาลหลังจากโควิดมาเนี่ยทำผลงานแบบมีโอกาสแย่งแชมป์ลีกกันเลยนะแต่ตอนนี้ต้องบอกเลยนะครับว่าไม่เหมือนเดิมอีกแล้วนะห้านัดที่ผ่านมายังคลำหาเป้าหมายคำว่าชนะไม่ได้เลย ล่าสุดก็แพ้จ่าฝูงยูเวนตุสสองประตูต่อหนึ่งทำให้อันดับตอนนี้ร่วงลงแบบรวดเร็วนะจ๊ะ ด้านสภาพทีมวันนี้เหมือนจะขาดเซนาดลูอิสกัปตันทีมเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็อีกหกคนโอ้โห เจ็บระนาวเลยปะโถ ส่วนทีมเยือนกายาลี่นะจ๊ะห้านัดที่ผ่านมาเก็บได้เพียงสามคะแนนเท่านั้น ถือว่าน้อยมากนะครับ ตอนนี้รั้งอันดับสิบเอ็ดของตารางอยู่ แบบไม่ค่อยปลอดภัยสักเท่าไหร่นะ เพราะโซนกลางตารางเนี่ยมีคะแนนห่างกันเพียงสองคะแนนเท่านั้น ทีมไหนพลาดอาจจะเสียอันดับก็ได้นะ ด้านนัดนี้จะขาดเพียงเนียงโกลันนะครับ ปาโวเลติ โอวิล่า แล้วก็เปเยกรินี่นะครับผมดูแล้วน่าจะไหวอยู่นะจ้าพอฟัดพอเหวี่ยงกันนั่นแหละ ราคาคู่นี้ให้ลาซิโอต่อถึงลูกควบลูกครึ่งกันเลยนะครับ ดูจากสภาพของทั้งสองทีมแล้วบอกได้เลยนะครับ เจ้าบ้านเนี่ยตัวเจ็บค่อนข้างเยอะนะจ๊ะ น่าจะเป็นงานลำบากแน่นอน คู่นี้ผมให้
วิเคราะห์เด็ดบอลดัง ทุกลีกทุกแมตช์ที่น่าสนใจ รวบรวมทัศนะที่แม่นยำที่สุดมาให้คุณแล้ว ที่นี่ทีเด็ดทรรศนะ จ๊ะ
อยู่รองกายารี่มีดีแน่นอน สุดท้ายนี้หากใครสนใจลืมแอดไลน์มาคุยกันที่แอดทีเด็ดนะจ๊ะ ถ้าชอบก็กดไลค์ใช่กดแชร์และอย่าลืมกด Subscribe เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้นั้น See you again tomorrow.